เมื่อวานนี้พี่รับคนเข้า clan ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีช่วงตอบคำถามครับ พี่ก็เลยถามว่าทำไมถึงอยากเข้า clan พี่ มีหลายคนมากตอบพี่ว่าพี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมกลับมาเล่นเกม Free Fire พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ แล้วมองย้อนกลับไปเลยว่าตัวเองไม่เคยเลิกเล่นเกม Free Fire เลย บางคนบอกว่าพอหนูมาดูคลิปพี่เล่นเสร็จปุ๊บหนูรู้สึกว่าสังคมเกมมันดีขึ้นแล้ว หนูเลยกลับมาเล่นเกม Free Fire คืน เฮ้ยจริงเหรอวะทุกคน มีคนเป็นแบบนี้อยู่จริงๆเหรอ กลับมาเล่นเกม Free Fire เพราะได้ดูคลิปพี่ แล้วเมื่อวานเนี้ยก็มีน้องที่มาจากฝั่งสปปลาวด้วยนะ น่ารักมาก แล้วพอถึงตอนตอบคำถามว่าทำไมถึงอยากเข้า clan เนี่ยพี่ก็ให้น้องตอบเป็นภาษาลาวด้วย แล้วพอน้องพูดภาษาลาวคือแบบน่ารักอ่ะแล้วเมื่อวานมีคนใต้พี่ก็เลยว่าน้องแหลงใต้กับพี่บ้าวนะใดๆก็คือน้องๆทุกคนที่มาเข้า clan บอกว่า clan พี่อะมีคุณภาพ เป็น clan ที่รักษาสังคมเกมได้ดี แต่เมื่อวานเนี้ยพี่ยังรับคนได้ไม่เต็มเพราะเวลาพี่อะมันหมดก่อน พี่ก็เลยบอกน้องๆทุกคนไว้ว่าวันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะมารับอีก
ใครที่อยากเข้าก็กดลิงก์ดาวน์โหลดแอปไดโนเสาร์เลยนะครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์คลิปนี้
เสร็จแล้วก็ไปหาพี่โนอ่านรายละเอียดที่ไดโนเสาร์เลยครับ ID GNOX1 รอรับอยู่ครับ